วันนี้กินนึ่งปลา ปลา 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 อร่อย
แจ่ว
กับ Spargel, Asparagus. อร่อย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ นี่ค่ะ นึ่งปลา อบปลา จะเรียกอะไรก็ได้นะคะ กับแจ่วปลาร้าค่ะ เพื่อนๆ เป็นไงคะ น่าทานไหมเอ่ย ไปดูกันเลยค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็เป็นปลาส้มนะคะ ปลาส้มวันนี้เราก็จะทำการห่อนะคะ ห่อฟอยล์แล้วก็เอาไปอบในหม้อไร้น้ำมันของเรานะคะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็สุกแล้วนะคะ คล้ายๆ นึ่งนั่นแหละค่ะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะ ที่เราห่อกระดาษฟอยล์แล้วก็เอาไปอบในหม้อไร้น้ำมันนะคะ ก็คือปลาdorade นะคะ หรือปลา แปลใน Google ก็ปลาทรายแดงนะคะ ต่อไปนี่ค่ะ เราก็จะมาทำแจ่วปลาร้านะคะ ก็จะมีหอมกระเทียม แล้วก็พริกสดนะคะ หรือว่าพริกขี้หนู เราเอาเข้าไปในเตาอบเลยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาตำรวมกันนะคะ โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม ปุยก็จะนั่งโขลกแจ่วปลาร้านะคะ นี่ค่ะ ปุยจะทำแจ่วปลาร้าค่ะ เราก็จะโขลกแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ โขลกพอหยาบๆ นะคะ ไม่ต้องโขลกละเอียดมากค่ะ นี่ค่ะทุกคน แจ่วปลาร้าปุยนะคะ นี่เดี๋ยวปุยก็จะใส่มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนี่ปุยก็เอาไปอบในเตาอบเหมือนกันนะคะ อบพอให้เขาสุก เดี๋ยวเราก็เอามาตำใส่แจ่วของเรานะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เราก็จะโขลกแบบนี้นะคะ โขลกไปให้พริกกระเทียมหอมแล้วก็มะเขือเทศเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปรุงรสกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนี่ค่ะ ปุยก็ใส่ตัวนี้ลงไปก่อนนะคะ ปลาร้าต่อนนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ทีเด็ดของเราก็อยู่ที่ปลาร้าต่อนนั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็จะมานี่ค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ก็แล้วแต่ความชอบว่าใครจะใส่ยังไง ชอบเค็มชอบยังไงก็ใส่ลงไปนะคะ ปุยก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ก็แล้วแต่บ้านไหนจะทำแบบไหนนะคะสำหรับแจ่วปลาร้า นี่ค่ะ ปุยก็จะใส่น้ำมะขามลงไปด้วยค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ เราซื้อมาจากร้านเอเชียช็อปนะคะ น้ำมะขามเปียก นี่ค่ะ เราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เหมือนเดิมค่ะทุกคน ไม่มีอะไรมากมาย นี่ เป็นไงเพื่อนๆ แจ่วปลาร้าปุย นี่ ตักออกใส่ถ้วยมา แล้วก็โรยผักชีโรยหน้าค่ะ ต้นหอมซอยโรยหน้าค่ะ น่าอร่อยไหมเอ่ย ไปดูกันเลยนะคะว่าพร้อมเสิร์ฟแล้วจะเป็นยังไง นี่ค่ะเพื่อนๆ ปลาdorade นะคะ หรือทรายแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่จะมีหน่อไม้ฝรั่งลวกนะคะ แล้วก็จะเป็นแจ่ว แล้วก็ปลาส้มนะคะ นี่ค่ะหน่อไม้ฝรั่งเป็นไง หน้าตาน่ารับประทานไหมคะเพื่อนๆ นี่ มาค่ะ มาทานข้าวกันนะคะทุกคน ข้าวสวยร้อนๆ กับนึ่งปลากับแจ่วปลาร้า แล้วก็ปลาส้มนึ่งนะคะ นี่เป็นไงหน้าตาน่าทานไหมคะ มาค่ะ มาทานข้าวกับพี่ไม้กับปุยนะคะ นึ่งปลาจิ้มแจ่วปลาร้านะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่งลวกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน